เรื่องภิกษุชาวโกสัมพี โทษแห่งการวิวาท ปเลจนะวิชานันติ มยะเมถะยมาหะเส เยจะตัตถะวิชานันติ ตโตสัมมันติเมธคา คนพวกอื่นไม่รู้ดอกว่าเราทั้งหลายย่อยยับอยู่เพราะการทะเลาะวิวาทกันส่วนพวกใดรู้เห็นโทษของการทะเลาะวิวาทความหมายมั่นซึ่งกันและกันก็ย่อมระงับลงได้การทะเลาะวิวาทนั้นมาจากเหตุสองประการเป็นอย่างน้อยคือ 1. ผลประโยชน์ขัดกัน 2. มีทิฏฐิมานะเข้าหากัน สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า คฤหัสถ์ทะเลาะกันด้วยเรื่องกามผลประโยชน์บรรพชิตทะเลาะกันด้วยเรื่องทิฏฐิคือความเห็นอันขัดแย้งกัน เมื่อการทะเลาะกันเกิดขึ้นย่อมต้องย่อยยับไปทั้งสองฝ่ายพึงเห็นตัวอย่างคนเป็นความทั้งฝ่ายแพ้และฝ่ายชนะต้องเสียอย่างย่อยยับได้ไม่คุ้มเสีย นอกจากนี้การทะเลาะกันยังเป็นที่มาแห่งการดูหมิ่นจากผู้อื่นพี่น้องผัวเมียทะเลาะกันก็เป็นที่ดูหมิ่นของชาวบ้าน พระทะเลาะกันก็เป็นที่ดูหมิ่นของคฤหัสถ์และเป็นเหตุให้ชาวบ้านแตกแยกกันด้วยดังเช่นการทะเลาะวิวาทของภิกษุชาวโกสัมพี เรื่องประกอบ เรื่องภิกษุชาวโกสัมพี ที่โคสิตารามเมืองโกสัมพีมีพระคณาจารย์ใหญ่อยู่สองคณะคือ คณะพระวินัยธรผู้ทรงวินัยผู้เชี่ยวชาญทางวินัย กับคณะพระธรรมกถึกผู้กล่าวธรรมผู้เชี่ยวชาญทางแสดงธรรม อาจารย์ใหญ่ทั้งสองนี้มีศิษย์คนละประมาณ500วันหนึ่งพระธรรมกถึกเข้าไปในฐานส้วมทำสรีรกิจแล้วเหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะแล้วออกมา พระวินัยธรเข้าไปภายหลังเห็นน้ำนั้นจึงถามพระธรรมกถึก ท่านเหลือน้ำไว้หรือ ใช่ครับผมเหลือไว้เองพระธรรมกถึกตอบตามความจริง ท่านรู้หรือไม่ว่าการเหลือน้ำไว้นั้นเป็นอาบัติ ผมไม่รู้พระธรรมกถึกตอบ ถึงไม่รู้ก็เป็นอาบัติพระวินัยธรว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะทำคืนเสียคือผมจะแสดงอาบัติพระธรรมกถึกยอมรับ แต่ถ้าท่านไม่แกล้งทำท่านทำเพราะไม่มีสติอาบัติก็ไม่มีพระวินัยธรว่า ด้วยคำพูดตอนหลังของพระวินัยธรนี้พระธรรมกถึกจึงมิได้แสดงอาบัติคงปล่อยไว้อย่างนั้น หากเรื่องจบเพียงแค่นี้ก็เป็นอันจบแต่พระวินัยธรมิได้นิ่งเฉยกลับนำเรื่องนั้นมาพูดกับศิษย์ของตนว่า พระธรรมกถึกแม้ต้องอาบัติแล้วก็ไม่รู้ เมื่อศิษย์ของพระวินัยธรเจอศิษย์ของพระธรรมกถึกก็พูดใส่หูเป็นเชิงดูหมิ่นว่า อุปัชฌาย์ของพวกท่านต้องอาบัติแล้วก็ไม่รู้ ศิษย์ของพระธรรมกถึกได้ฟังดังนั้นจึงไปถามอุปัชฌาย์ของตนว่าเรื่องเป็นอย่างไร ศิษย์ของพระวินัยธรจึงพูดเช่นนั้น พระธรรมกถึกเล่าเรื่องให้ศิษย์ฟังแล้วกล่าวว่า พระวินัยธรทีแรกพูดว่าไม่เป็นอาบัติมาบัดนี้ฉะไหนจึงพูดว่าเป็นอาบัติพระวินัยธรพูดมุสา ศิษย์พระธรรมกถึกเมื่อพบศิษย์ของพระวินัยธรก็พูดบ้างว่า อุปัชฌาย์ของพวกท่านพูดมุสา ทั้งสองฝ่ายต่างทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากแล้วการทะเลาะก็แผ่วงกว้างออกไปด้วยประการฉะนี้ ต่อมาภายหลังพระวินัยธรได้โอกาสจึงได้ทำอุกเขปนียกรรมแก่พระธรรมกถึกเพราะการไม่เห็นอาบัติ อุกเขปนียกรรมคือประกาศไม่ให้สงฆ์ร่วมอุโบสถสังฆกรรมไม่ให้ร่วมฉันร่วมที่อยู่อาศัย ตั้งแต่นั้นมาพระสงฆ์ในโคสิตารามก็แตกแยกกันเป็นสองพวกแม้อุบาสกอุบาสิกาก็แตกกันเหมือนกัน ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลความที่พระภิกษุสองพวกแตกกัน พวกพระวินัยธรถือว่าการที่พระวินัยธรประกาศอุกเขปนียกรรมแก่พระธรรมกถึกนั้นสมควรแล้ว ส่วนพระธรรมกถึกถือว่าอุปัชฌาย์ของตนไม่ได้รับความเป็นธรรม การแตกเล่าได้แผ่ไปอย่างกว้างขวาง พระผู้มีพระภาคทรงส่งพระโอวาทไปถึงสองครั้งว่า ขอให้ภิกษุทั้งสองฝ่ายจงพร้อมเพรียงกันทรงสดับว่าภิกษุทั้งหลายไม่ปรารถนาจะพร้อมเพรียงกันครั้นครั้งที่สามทรงทราบว่าภิกษุทั้งหลายแตกกันแล้วเสด็จไปสู่ที่อยู่ของภิกษุเหล่านั้นตัดโทษในการทำอุกเขปนียกรรมของภิกษุผู้ทำอุกเขปนียกรรมและตรัสโทษของการไม่เห็นอาบัติของภิกษุผู้ต้องอาบัติแต่ไม่สำเร็จประโยชน์อะไร ภิกษุทั้งหลายยังพอใจจะแตกแยกกัน แม้พระผู้มีพระภาคทรงห้ามแล้วทรงสั่งสอนแล้วก็ไม่ปรารถนาฟังและทำตาม พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทานุศาสตร์เป็นอันมากเพื่อประสานรอยร้าวให้หายเช่นว่า ภิกษุทั้งหลายการแตกร้าวแตกแยกและแก่งแย่งกันนั้นนำมาแต่ความพินาศไม่เป็นไปเพื่อความดีแก่ใครเลย มีภิกษุผู้เป็นธรรมวาทีพูดเป็นธรรมรูปหนึ่งไม่ประสงค์ให้พระตถาคตเจ้าทรงลำบากได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคขอพระองค์จงทรงขวนขวายน้อยขอพระองค์จงอยู่เป็นสุขในปัจจุบันเถิดข้าพระองค์ทั้งหลายจะปรากฏด้วยกรรมของตนเอง พระผู้มีพระภาคทรงมีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพและไม่มีที่สิ้นสุดได้ตรัสเล่าเรื่องพระเจ้าทีคีติโกศลซึ่งพระเจ้าพรหมทัตให้ปลงพระชนพร้อมทั้งพระอัครมเหสีต่อมาทีคาวุกุมารโอรสของพระเจ้าโกศลจับพระเจ้าพรหมทัตได้ประสงค์จะปลงพระชนเสียแต่กลับเป็นมิตรกันได้เพราะทีคาวุกุมารยกพระชนให้แก่พระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์ทั้งสองได้สมานสามัคคีกันต่อมา พระศาสดาตรัสย้ำว่า ภิกษุทั้งหลายกษัตริย์ทั้งสองคือทีฆาวุและพระเจ้าพมทัตเป็นผู้มีสัตราอาวุธยังมีความอดกลั้นและความสงบเสงี่ยมให้อภัยกันได้ทำไมเล่าเธอทั้งหลายจักปลองดองสามัคคีกันไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายจักเป็นความงามหาน้อยไม่หากเธอทั้งหลายผู้บวชในธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้วจะเป็นผู้อดกลั้นและสงบเสงี่ยมเรียบร้อย แต่พระองค์ไม่สามารถให้ภิกษุทั้งหลายพร้อมเพรียงกันได้เลย พระศาสดาทรงละอิดละอาต่อการทะเลาะของภิกษุเหล่านั้น มีพระประสงค์จะเสด็จหลีกออกจากหมู่อยู่โดดเดี่ยว เช้าวันหนึ่งจึงเสด็จไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีทรงถือจีวรและบาตรด้วยพระองค์เองมิได้ตรัสบอกภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเลยเสด็จไปทางพาลกะโลนการามตรัสเอกจาริกวัตรคือวัดแห่งภิกษุอยู่ผู้เดียวแก่พระภัคคุเถระที่พาลกะโลนการามนั้น ตรัสอานิสงส์แห่งสามัคคีแก่กุลบุตร3 คนในมิคทายวันชื่อปาจีนวังสะแล้วเสด็จไปทางหมู่บ้านชื่อปาลิเลยกะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอยู่อาศัยหมู่บ้านปาลิเลยกะเสด็จจำพรรษาอยู่ที่ใต้ต้นสาละใหญ่ในราวป่าลักขิตวัน ได้รับอุปถากจากช้างชื่อปาลิเลยกะเสด็จอยู่จำพรรษาอย่างผาสุก พวกชาวบ้านไปสู่โคสิตารามไม่เห็นพระศาสดาจึงถามภิกษุทั้งหลายทราบความโดยตลอดแล้วคิดว่า เพราะภิกษุพวกนี้เราจึงไม่ได้เห็นพระศาสดาภิกษุพวกนี้บวชในสำนักพระศาสดาแม้เมื่อพระองค์ทรงพยายามเพื่อให้สามัคคีกันอยู่ก็หาสามัคคีกันไม่พวกเราจักลงโทษภิกษุพวกนี้โดยการไม่ถวายอาสนะไม่ทำสามีจิกรรมมีการไหว้เป็นต้น ตั้งแต่นั้นมาพวกอุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ยอมทำสามีจิกรรมไม่ยอมถวายอาหารบิณฑบาต ภิกษุพวกนั้นสูบซีดลงเพราะมีอาหารน้อย 2-3 วันต่อมาก็คลายพยศกลับเป็นคนตรงต่างก็ขอโทษซึ่งกันและกันและได้กล่าวกับอุบาสกอุบาสิกาว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายบัดนี้พวกเราพร้อมเพรียงกันแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงประพฤติต่อเราเหมือนอย่างเดิมเถิด พวกท่านทูลขอขมาพระศาสดาแล้วหรือชาวบ้านถาม ยังไม่ได้ขอขมาเลยพระตอบ ถ้าอย่างนั้นขอท่านทั้งหลายจงขอขมาพระศาสดาเสียก่อน เมื่อพวกท่านทูลขอขมาพระศาสดาแล้วพระองค์ทรงรับขมาแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายจักเป็นเหมือนอย่างเดิม ภิกษุเหล่านั้นมิอาจไปขอขมาพระศาสดาได้เพราะอยู่ในพรรษาจึงอดทนอยู่จำพรรษาด้วยความยากลำบากในเรื่องอาหารเป็นอย่างยิ่ง ได้กล่าวแล้วว่าในพรรษานั้นพระศาสดาประทับจำพรรษาณป่าลักขิตวันใกล้หมู่บ้านปาลิเลยกะได้ช้างชื่อปาลิเลยกะอุปถากอยู่ ช้างปาลิเลยกะนั้นหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวเพราะละอิดละอาในความเกลื่อนกล่นด้วยหมู่คณะสมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ครั้งนั้นช้างปาลิเลยกะได้ออกจากหมู่อยู่แต่ตัวเดียวนั้นเพราะคิดว่าเราอยู่เกลื่อนกล่นด้วยช้างพลายช้างพังช้างสะเทินและลูกช้างเราต้องกินหญ้าที่ปลายขาดเพราะพวกลูกช้างแย่งกันกินเสียก่อน พวกช้างทั้งหลายค่อยแย่งกินซึ่งกิ่งไม้ที่เราหักลงเราต้องดื่มน้ำขุ่นเมื่อเราลงสู่ท่าน้ำหรือขึ้นจากท่าน้ำก็ต้องเดินเสียดสีกับลูกช้างและช้างทั้งหลายทำอย่างไรหนอเราจึงจะหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียว ช้างนั้นตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวหลีกออกจากโขลงช้างไปยังป่าลักขิตวันณควงไม้สาละใหญ่ใกล้หมู่บ้านปาลิเลยกะ ช้างนั้นได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วเข้าไปหาปัดกวาดบริเวณใต้ต้นสาละให้สะอาดเรียบเอางวงจับหม้อตักน้ำเสวยและน้ำใช้มาตั้งไว้เมื่อพระศาสดามีพระประสงค์น้ำร้อนก็ถวายน้ำร้อน วิธีการทำน้ำร้อนของช้างเป็นดังนี้ ช้างเอางวงจับไม้แห้งสองอันแล้วสีกันให้เกิดไฟใส่ฟืนให้ไฟลุกขึ้นเผาศิลาในกองไฟนั้นแล้วเอาท่อนไม้กลิ้งศิลาให้ลงไปในแอ่งน้ำ เมื่อต้องการจะรู้ว่าน้ำร้อนแล้วหรือไม่ช้างก็เอางวงหย่อนลงไปในน้ำเมื่อรู้ว่าน้ำอุ่นแล้วช้างก็ไปถวายบังคมพระศาสดาเป็นทำนองทูลให้ทรงใช้น้ำร้อนได้ ช้างได้นำผลไม้ประเภทต่างๆมาถวายพระศาสดาด้วยเหมือนกัน เวลาพระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ช้างได้วางบาตรและจีวรของพระองค์ไว้บนตะพองตามเสด็จพระศาสดาไป เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงเขตบ้านจึงรับสั่งว่า ปาลิเลยกะตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะเข้าไปไม่ได้จงเอาบาตรและจีวรของเรามา ช้างจะยืนอยู่ที่นั่นเองจนกว่าพระพุทธองค์จะเสด็จกลับทำการต้อนรับถือบาตรและจีวรไปโดยในที่กล่าวมาแล้วไปวางไว้ณที่ประทับแล้วนำกิ่งไม้มาตั้งพัดยืนพัดพระศาสดาอยู่ เวลากลางคืนช้างนั้นจะถือท่อนไม้ท่อนใหญ่เดินวนเวียนอยู่ในบริเวณอันเป็นที่ประทับของพระศาสดาและที่ใกล้เคียงเพื่อป้องกันอันตรายให้พระผู้มีพระภาค จนรุ่งอรุณเมื่อรุ่งอรุณแล้วก็ทำกิจอย่างอื่นอย่างที่เคยทำมาทุกวันมีการถวายน้ำสงพระพักเป็นต้น ในกาลนั้นมีลิงตัวหนึ่งเห็นช้างทำอยู่เช่นนั้นก็อยากจะทำอะไรบ้าง วันหนึ่งเห็นรังผึ้งที่กิ่งไม้ไม่มีตัวผึ้งจึงหักกิ่งไม้นั้นไปถวายพระผู้มีพระภาคนั่งจ้องมองดูว่าพระผู้มีพระภาคจะเสวยหรือไม่ พระศาสดารับแล้วทรงเฉยอยู่ ลิงคิดว่าทำไมหนอพระองค์จึงไม่เสวยจึงจับกิ่งไม้พิจารณาดูอีกทีหนึ่งเห็นตัวอ่อนจึงค่อยๆนำตัวอ่อนเหล่านั้นออกแล้วถวายใหม่พระศาสดาจึงได้เสวย เมื่อเห็นดังนั้นลิงมีความยินดีอย่างยิ่งยืนฟ้อนลำอยู่ไปมาบนกิ่งไม้มันกระโดดไปมาด้วยความยินดีบังเอิญกิ่งไม้หักมันตกลงมาตรงตอไม้แหลมอันหนึ่งถูกตอนั้นแทงสิ้นใจตายมันมีจิตเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคไปเกิดแล้วในภพดาวดึงส์ การที่พระผู้มีพระภาคเสด็จหลีกเล้นไปอยู่ในป่าลักขิตวันนั้นเป็นข่าวอันแพร่สะพัดไปเกือบทั่วชมพูทวีปทางเมืองสาวัตถีท่านอนาถบิณฑิกะและวิสาขามหาอุบาสิกาได้จัดการส่งสารไปถึงพระอานนท์ว่าขอให้นำเสด็จพระศาสดาไปสู่สาวัตถีด้วย ภิกษุจำนวนมากผู้จำพรรษาอยู่ในทิศต่างๆเมื่อออกพรรษาแล้วต้องการได้เฝ้าและฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์จึงไปหาพระอานนท์อ้อนวอนขอว่า ท่านผู้เจริญนานนักหนาแล้วที่ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมจากพระศาสดาขอท่านได้โปรดให้พวกข้าพเจ้าได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์อีกเถิด พระอานนท์พาภิกษุเหล่านั้นไปเฝ้าพระศาสดาณป่าลักขิตวัน เมื่อไปถึงชายป่าท่านคิดว่าการนำภิกษุทั้งหมดเข้าเฝ้ายังไม่สมควรก่อนควรให้ภิกษุเหล่านั้นพักรออยู่ภายนอกส่วนตัวท่านเองเข้าไปรูปเดียวก่อน นี่เป็นความรอบคอบของพระอานนท์คิดดังนี้แล้วจึงเข้าไปเฝ้าเพียงรูปเดียว ช้างปาลิเลยกะเห็นพระอานนท์มาแต่ไกลจับท่อนไม้ได้วิ่งไปเพื่อไล่พระอานนท์ พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสว่า ปาลิเลยกะหลีกไปก่อนอย่าห้ามภิกษุนั้นเธอเป็นอุปถากของเรา ช้างรู้เช่นนั้นจึงรีบทิ้งท่อนไม้แล้วแสดงอาการเอื้อเฟื้อในการรับบาตรและจีวรแต่พระอานนท์ไม่ยอมให้ช้างยืนมองดูอยู่คิดว่าถ้าภิกษุรูปนี้เป็นผู้มีวัจจริยามารยาทดีจะต้องไม่วางบริขารของตนไว้บนแผ่นศิลาอันเป็นที่ประทับของพระผู้มีพระภาค พระอานนท์ได้วางบาตรและจีวรของตนไว้ที่พื้น ช้างได้เห็นดังนั้นก็มีจิตเลื่อมใส จริงอยู่ศิษย์ผู้มีมารยาทดีย่อมไม่วางเครื่องใช้ของตนไว้บนที่นั่งที่นอนของครู พระอานนท์ถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณที่อันควรแก่ตนแห่งหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามว่า อานนท์เธอมาเพียงผู้เดียวหรือ มีภิกษุมาด้วยเป็นอันมากพระเจ้าค่ะ เธอเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบน้ำพระทัยของพระองค์จึงพักภิกษุเหล่านั้นไว้ภายนอกก่อนพระเจ้าข้า ไปนำมาเถิด พระอานนท์นำภิกษุเหล่านั้นเข้าเฝ้าพระศาสดาทรงปฏิสันถานกับเธอทั้งหลายด้วยพระอัธยาศัยอันนุ่มนวล ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า พระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นพระพุทธเจ้าอันสุขุมทรงเป็นกษัตริย์อันสุขุมพระองค์เสด็จอยู่พระองค์เดียวตลอดไตรมาสชื่อว่ากระทำกิจอันทำได้โดยยากผู้ปฏิบัติพระองค์คงมิได้มีณที่นี้ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายช้างปาลิเลยกะได้ทำกิจทั้งปวงอันควรทำแก่เราการอยู่ร่วมกับสหายเห็นปานนี้สมควรแท้หากไม่ได้สหายอย่างนี้การเที่ยวไปผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเป็นสิ่งประเสริฐกว่าแล้วตรัสพระพุทธพจน์ว่า ถ้าบุคคลได้สหายผู้มีปัญญามีคุณธรรมมุ่งประโยชน์อันดีไว้เป็นมิตรสำหรับไปมาด้วยกันไซก็ควรมีใจยินดีมีสติตั้งใจบำบัดอันตรายแก่สหายนั้นแต่ถ้าไม่ได้สหายเช่นนั้นก็ควรเที่ยวไปคนเดียวเหมือนพระราชาทรงสละราชบัลลังก์เที่ยวไปแต่ผู้เดียวหรือเหมือนช้างชื่อมาตังคะเที่ยวไปแต่ผู้เดียวในป่าการเที่ยวไปผู้เดียวนั้นประเสริฐกว่าเพราะความเป็นสหายไม่มีในคนพาลเมื่อไม่ได้สหายที่มีปัญญาคุ้มครองตนก็ควรเที่ยวไปแต่ผู้เดียวและไม่ควรทำบาปทั้งหลาย เมื่อพระศาสดาตรัสจบภิกษุ500 รูปได้สำเร็จพระอรหัตผล พระอานนท์ทูลสารที่ตระกูลใหญ่ๆมีท่านอนาถบิณฑิกะส่งมาทูลเชิญเสด็จพระศาสดาสู่นครสาวัตถี พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ ถ้าอย่างนั้นเธอจงรับบาตรและจีวรไปแล้วเสด็จออกไป ช้างได้ยืนขวางทางไว้ภิกษุทั้งหลายได้เห็นแล้วทูลถามพระพุทธองค์ว่า ทำไมช้างจึงยืนขวางทาง พระศาสดาตรัสตอบว่า ช้างมีความประสงค์จะถวายอาหารช้างนี้มีอุปการะต่อเรามานานการทำให้จิตใจของเขาขัดเคืองไม่ควรเลยภิกษุทั้งหลายพวกเราอย่าเพิ่งไปเลยกลับกันก่อนเถิด แล้วพระศาสดาได้พาภิกษุทั้งหลายกลับมาประทับที่เดิม ฝ่ายช้างรีบเข้าไปในป่ารวบรวมผลไม้ต่างๆมีผลขนุนและกล้วยมากองเอาไว้ วันรุ่งขึ้นพระศาสดาได้เสวยและภิกษุทั้งหลายได้ฉันผลไม้เหล่านั้นแล้วแต่ฉันไม่หมดเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระศาสดาทรงถือบาตรและจีวรด้วยพระองค์เองเสด็จออกไปก่อน ช้างได้ติดตามไปและยืนขวางพระพักไว้ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามพระศาสดาตรัสว่า ช้างประสงค์จะให้พวกเธอทั้งหลายกลับไปแต่จะให้พระองค์เสด็จกลับ พระศาสดาตรัสกับพญาช้างปาลิเลยกะว่า ปาลิเลยกะเอ๋ยในอัตภาพนี้เธอเป็นเดรัจฉานไม่อาจบรรลุฌานหรือวิปัสสนาหรือมรรคผลได้เจ้าจงอยู่ที่นี่เถิดอย่าติดตามไปเลย ช้างฟังแล้วเอางวงเข้าปากร้องไห้และติดตามไปเบื้องหลังยังมีความประสงค์จะอัญเชิญพระศาสดาให้เสด็จกลับ เมื่อเสด็จถึงเขตบ้านปาลิเลยกะพระศาสดาผินพระพักมาตรัสกับช้างว่า ปาลิเลยกะเอ๋ยต่อไปนี้เป็นแดนของมนุษย์มิใช่ถิ่นของเจ้ามีภัยอยู่รอบด้านสำหรับเจ้า จงหยุดอยู่เพียงแค่นี้เถิดอย่าเดินต่อไปอีกเลย ช้างไม่อาจติดตามไปอีกได้ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นยืนมองดูพระศาสดาพอพระองค์ลับคลองจักษุไปใจของช้างก็แตกด้วยอำนาจแห่งความรัก ช้างนั้นสิ้นชีพแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทพบุตรชื่อปาลิเลยกะ ฝ่ายภิกษุชาวเมืองโกสัมพีได้ทราบข่าวว่าบัดนี้พระศาสดาเสด็จถึงเมืองสาวัตถีแล้วได้พากันไปยังเมืองสาวัตถีเพื่อขอให้พระศาสดาประทานอภัย พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบว่าพวกภิกษุชาวโกสัมพีมาจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลว่าจะไม่ยอมให้ภิกษุโกสัมพีเหล่านั้นเข้าเมือง ฝ่ายอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เหมือนกันกราบทูลพระศาสดาว่าจะไม่ยอมให้ภิกษุเหล่านั้นเข้าวัดเชตวันของตน แต่พระศาสดาทรงชี้แจงว่า ภิกษุเหล่านั้นล้วนเป็นผู้มีศีลแต่ไม่เชื่อคำของพระองค์เพราะการทะเลาะกันบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นชวนกันมาเพื่อขอขมาพระองค์ขอให้พวกเธอมาเถิด เมื่อภิกษุเหล่านั้นถึงสาวัตถีแล้วพระศาสดารับสั่งให้จัดเสนาสนะแห่งหนึ่งเป็นที่สงัดให้เป็นที่อยู่ของพวกเธอไม่ให้ภิกษุเหล่าอื่นปะปนอยู่ ในการประชุมก็ทรงให้ภิกษุชาวโกสัมพีรวมอยู่ด้วยกันที่หนึ่ง ประชาชนที่มาประชุมกันก็ถามพระศาสดาว่าพวกไหนคือภิกษุชาวโกสัมพี พระศาสดาตรัสชี้ให้ดูว่าพวกนั้นพวกนั้นใครมาก็ถามจนภิกษุพวกนั้นละอายนั่งก้มหน้านิ่งไม่อาจเงยหน้าได้ ฟุบลงแทบพระบาทแห่งพระผู้มีพระภาคทูลขอขมา พระศาสดาทรงเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายทำกรรมหนักเสียแล้ว เธอทั้งหลายบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าเช่นเรา เมื่อเราสมานสามัคคีเธอทั้งหลายก็หาทำตามไม่ ส่วนบัณฑิตในการละก่อนสดับโอวาทของมารดาผู้ต้องถูกประหารชีวิตแล้วมิได้ขัดขืนโอวาทของมารดาบิดาปฏิบัติตามโอวาทของท่านภายหลังได้ประสบโชคดีได้ครองแคว้นถึงสองแคว้นคือกาสีและโกศล แล้วตัดทีฆาวุกุมารชาดกและตรัสต่อไปว่า คนพวกอื่นไม่รู้ดอกว่าเราทั้งหลายย่อยยับอยู่เพราะการทะเลาะวิวาทกันส่วนพวกใดรู้เห็นโทษของการทะเลาะวิวาทกันความหมายมั่นซึ่งกันและกันย่อมสงบระงับลงได้